กูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดชัยนาท ช่วงสายๆเกือบเที่ยงแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า brunch นะ ก็เรียกว่าอารยธรรมของคนตะวันตกเนี่ยก็จะนิยมทานอาหารที่แบบว่ากึ่งหนักกึ่งเบา นะฮะ ร้านนี้ชื่อร้าน Sunset Cafe Sunset Cafe นี่อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็เป็นร้านเรียกว่า เอ่อ กาแฟแล้วก็มีอาหารสไตล์อิตาเลียน แล้วก็มีเบเกอรี่นะฮะไว้รองรับกับคนที่เขาเนี่ยจะมาทาน คือ เป็นอารมณ์ที่กูรูเอมี่อยากเห็นในเมืองชัยนาทมาก จะมาหลายครั้งแล้วนะ คิดว่าเป็นร้านขายรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่าหน้าร้านก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่มากนะคะ คืออยากจะบอกว่าร้าน Sunset Cafe เนี่ย signature ของร้านเนี่ยขายกาแฟแล้วก็มีเครื่องดื่มน่ารัก อาจารย์มี่ชอบทานช็อกโกแลตเย็นไง ก็นี่อันนี้จะเป็นแบบว่า แบบว่าช็อกโกแลตตัวเนี้ยตัว top signature เลยแบบอร่อยอ่ะ อือหือ ถนนราคาไม่แพงนะคะ แก้วหนึ่งไม่เกินร้อยค่ะนะฮะ อย่างที่สองน่ารักมาก นั่นคือสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ร้านนี้นี่ทำแบบเออสไตล์อิตาเลียน ขอบอกว่า น่าที่จะรับประทานแล้วก็อันนี้นะคะ เป็นเค้กนะคะ คือแบบว่าน่ารักอะ่ะ คือ Sunset ทำได้แล้วก็อันนี้เป็น plain ครัวซอง ชิ้นใหญ่มากอะเวอร์ แล้วก็โรย icing นิดนึงนะคะ คือ ถ้าเนี่ยกินนมที่โต๊ะที่อาจารย์มี่นั่งนะ ข้างหน้าก็คือห้องกระจก แล้วก็ข้างหน้าก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา วิวดีเวอร์ ขอบอกว่าร้านแบบนี้เนี่ย เป็นร้านที่ เราอยากมาทานในชัยนาทมาก แล้วก็น่าจะมารับประทานมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นร้านอาหารสไตล์ที่เรียกว่า เอ่อ มีคน แบบว่าอยากจะทานอ่ะ คนรุ่นใหม่ชอบทานก็จะมีสปาเกตตี้ มีขนมหวาน มีเครื่องดื่ม นั่งทานกาแฟ นั่งทานเครื่องดื่มเย็นๆ ชิลๆทานอาหารกึ่งหนักกึ่งเบาหน่อยนึงนะฮะ สไตล์อิตาเลียน สไตล์ตะวันตก แล้วก็มองข้างหน้าก็เป็นสายน้ำแบบ โอ้ยฟินเวอร์นะคะ ชัยนาทเมืองน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นเมืองเล็กแต่ไม่เล็กในใจ คืออยากจะบอกว่าร้าน Sunset เนี่ย ส่วนราคาของไม่แพงนะคะ คืออย่างน้อยเนี่ย คือราคาหลักร้อยต้นๆ แล้วก็ที่นี่มีสเต็กด้วยนะ คือแต่ตอนนี้จาเรมี่ไม่กล้าทานสเต็กเยอะครับ เพราะว่ากินน้ำเยอะแล้วมันจะแน่น ก็เรียกว่าสเต็กก็อยู่ในราคาที่รับได้นะคะ สองร้อยกว่าบาท ก็เรียกว่าราคาที่ไม่แพงแต่รสชาติเนี่ยโอเคมากนะคะ เราก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณมาชัยนาทก็อยากจะให้คุณเนี่ยลองมาทานอาหารที่ร้าน Sunset ดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเอ่อความ เรียกว่าโรแมนติก แล้วก็บรรยากาศดีธรรมชาติดีอาหารอร่อยเนี่ยยังหอมสปาเกตตี้เลยเดี๋ยวถ่ายเสร็จเนี่ยอาจารย์ไม่จะทานแล้ว อยากให้คุณลองมาร้าน Sunset นะคะ อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ กด จี พี เอส มาเนี่ยจะง่ายมากนะคะ ร้าน Sunset นะคะคาเฟ่คืออยากจะบอกว่าร้าน Sunset Coffee คือมันเป็นร้านที่แบบ ตอนแรกเนี่ยเชื่อไหมขับมาสองสามรอบอยากจะมาทาน แต่เห็นมอเตอร์ไซค์หน้าร้านเราก็นึกว่าเขาขายรถ พอแบบว่าน้องอ่ะส่งมาบอกอาจารย์เอมี่คะลองมาทานที่ร้าน Sunset ดู เราก็เลยมาเลยค่ะ ลองดูนะคะ ร้านนี้ดีต่อใจในชัยนาทมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรานะครับกูรูเอมี่ แชลแนล ครับ